สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการล้างหัวพิมพ์นะครับของเครื่องพิมพ์ Epson L สามสองหนึ่งหก นะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ ให้เรามาดูที่ ปุ่มนะครับที่อยู่บนเครื่องพิมพ์นะครับของเราตรงนี้นะครับ วิธีการสั่งนะครับให้เครื่องพิมพ์ทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็น หยดหมึกกับกระดาษตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้ ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์ให้กับเรานะครับ มาดูวิธีการกันเลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ ปึ๊บ อ่ากระพริบหนึ่งครั้ง จากนั้นปล่อยเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เครื่องของเรานะครับก็จะทำการ ล้างหัวพิมพ์ให้กับเรานะครับ ซึ่ง การล้างหัวพิมพ์นะครับจะใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็วิธีการสังเกตนะครับ ระหว่างที่เครื่องกำลังล้างหัวพิมพ์ให้กับเรานะครับ ไฟที่ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ มันจะกระพริบตลอดเวลานะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าไฟปุ่ม power ตรงนี้หยุดกระพริบนะครับ ก็คือไฟมันติดค้างนะครับ ก็แสดงว่าการล้างหัวพิมพ์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอนะครับ รอจนกว่าไฟตรงนี้มันหยุดกระพริบนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Epson นะครับ L สามสองหนึ่งหก นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้เครื่อง พิมพ์รุ่นนี้อยู่นะครับ เราก็จะ มาเรียนรู้นะครับ วิธีการล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับ เราสามารถที่จะมากดที่ ปุ่มที่อยู่บนเครื่องพิมพ์ของเราได้เลยนะครับ สังเกตตรงปุ่ม power นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าไฟค้างแบบนี้แล้วนะครับ แสดงว่าการล้างหัวพิมพ์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการปริ้นทดสอบหัวพิมพ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การล้างหัวพิมพ์ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ